หรืออันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหลายท่านคงฟังแล้วก็ ยังอาจจะสงสัยว่าคืออะไร นะครับ เขาใช้คำว่าการจัดทำ งบประมาณแบบศูนย์
เออเป็นยังไง
ฟังแล้วงงใช่ไหมศูนย์นี่คือเลขศูนย์
งงครับฮะ
ค่ะ
สมมติว่า กรมประชาสัมพันธ์ ปีที่แล้วได้งบเท่าไหร่ ผมไม่ทราบนะฮะสมมุติว่าได้
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่
อ่า
5,000 ล้านบาทนะผมไม่แน่ใจ
ครับ
ผมพูดสมมติ
สมมุติครับอ่า
ท่านปีต่อไปปี66ได้ 5,000 ล้านบาทสมมติ คงเป็นหมื่นมั้ง
ฮะ
แล้วปี67เนี่ยจะได้เท่าไหร่ ไอตอนตั้งงบก็ดูครับ
ฮะ
ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เท่าไหร่
อืม
เช่นเคยได้ 5,000 ล้านบาท
ครับ
ก็จะ 5,000 ล้านบาทต่อไป
อืม
เป็นฐานไง
ค่ะ
เว้นแต่ว่ามีประเด็นว่า สำนักงบเขาจะดูว่าเอ๊ะไอรายการก้อนเนี่ยขอมาแล้วไม่ได้ใช้ มาขอใหม่อีกเขาก็ไม่ให้ อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะครับ แล้ว ที่เคยขอมาจะมีภารกิจใหม่ก็ต้องไปนำเสนอ
อืม
นะครับว่าเรามีภารกิจใหม่เขาก็จะถามมาแถวถามอีกว่าทำไมต้องทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ฮะ
คือการไปเพิ่มงบประมาณเนี่ยก็จะยากหน่อย
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยแนวทางของการทำงบประมาณที่ผ่านมาของเราคือเคยได้มาเท่าไหร่ ก็ถ้าใช้หมด ก็ได้ต่อไปฮะ
ครับ
อืม
มันจึงเป็นเขาเรียกว่าการทำงบประมาณแบบ ถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับ แบบ เคยทำยังไงก็ทำงั้นต่อไป
อ่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย พรรคการเมืองที่เขาบอกจะปฏิรูปนั่นเปลี่ยนนี่เนี่ยก็เลยไม่เคยได้เปลี่ยนอะไรสักอย่าง แล้ว4 ปีก็ผ่านไป
ครับ
เพราะว่า เราทำงบประมาณแบบ conservative คือเคยได้มาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นต่อไป
ค่ะ
ฮะ
เรื่องใหม่ๆถ้าเกิดเรื่องไหน ไม่ควรทำแล้ว นะครับเพราะมันไม่ได้ผลหรือว่าประเทศเปลี่ยนไปแล้ว ก็เปลี่ยนยากมาก
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องไหนที่ ยากกว่าคือเรื่องใหม่
อืม
เรื่องใหม่อยู่ดีโผล่ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็ยากเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่เคยมีของปีที่แล้วมาให้ตั้งงบ ก็จะยากมากในการผลักดันให้มันเกิดงบประมาณขึ้นมาเพื่อภารกิจใหม่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับทีนี้พอใช้หลักเลยเนี่ยตั้งงบประมาณแบบศูนย์ก็คือ ก็ไม่ต้องไปยึดโยงของเก่าครับก็มาว่าเลยปีหน้าทำอะไร
อืม
แล้วแน่นอนครับปีหน้าทำอะไรมันก็ต้องดูของเก่า
ฮะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าอ้าวแล้วจะไม่มีเรื่องใหม่ๆเลยเหรอ ก็แปลว่าอะไรครับ ทุกปีจะสามารถที่จะเอาเรื่องเก่าที่ทำได้ดีเอามาใส่
ค่ะ
เรื่องใหม่ที่ทำได้ดี นะครับ เติมเข้าไปเรื่องไหนที่ทำได้แต่ที่ผ่านมาเงินมันน้อยไปก็เติมเงินให้
อืม
มันเลยเกิดประโยชน์มากครับว่าง่ายคือ ทุกข้อที่หาเสียงไว้ ผมหมายถึงว่าทุกข้อที่หาเสียงแล้วกลายเป็น MOU เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำงบประมาณแบบศูนย์เนี่ยมันเกิดได้เลยครับที่ผ่านมาเนี่ยเกิดไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเรื่องใหม่มันไม่มีที่ให้ ปีแล้วไม่ได้ทำเพราะนั้นของก็ไม่ได้
อืม ครับ ฮะ
นี่แหละครับคือเรื่องที่มีความหมายมากแล้วก็อีกนี่ผมยกแค่ตัวอย่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย นะครับนโยบาย ที่เซ็น MOU ไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนโยบายรัฐบาล
อืม
นะครับ แล้วพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันเขาก็ต้องช่วยกันผลักดัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อน นะครับเมื่อมันเกิดขึ้นมาผมว่านี่มันคือมาตรฐานใหม่รัฐบาลจากนี้ไปนะ
ฮะ
ค่ะ
ต้องคนคาดหวังและคุณต้อง อย่าเอาแต่มาแบ่งเก้าอี้กันคุณต้องมาบอกซิว่าที่คุณหาเสียงไว้แล้วมีหลายพรรคเนี่ยคุณจะทำยังไง ใช่ไหม
ครับ
เราไม่อยากฟังอีกแล้ว ที่บอกว่าเราไม่มีเสียงถึงครึ่งเราดึงผลักดันไม่ได้เราเลิก
อืม
เราไม่อยากฟัง
ครับ
ค่ะ
คุณต้องเอามารวมกันแล้วทำให้ได้
ฮะ
แล้วส่วนใหญ่มันจะทำได้แต่มีบางข้อที่มัน เห็นต่างกันมากๆตอนนั้นแหละครับ
ฮะ